พระธาตุเนาะที่ รวมๆกันทั้งหมดนะคะที่ว่าที่ พระครูบาบุญชุ่มนะคะได้ไปสร้างนะคะสร้างบุญบารมีนะคะ แต่ละที่แต่ละที่เนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพบกับสาวใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปชมพระเจ้าอีสานกันนะคะ
ทางไป วัด พระเจ้าอีสานนะคะก็คือจะเป็น เขาทำจากไม้เนาะสานเอานะคะ อย่างอ่ะ นี่จะเป็นพระธาตุนะคะไปไปไปพระเจ้าอีสานก่อนก็ได้ไป
มาพระเอ่อถ่ายที่ตั้งก็ตั้งไหนนะครับเนาะเอ่อเพราะว่าสุเจ้าได้เออเพิ่นเตรียมหมาที่เสียสุเจ้าถึงตั้งแล้วก็สุเจ้ามาถ่ายแค่ทางเองก็ได้เนาะถ่ายถึงที่ตั้งโปเอถึงถึงสุเจ้าเอเอา
โอ้ โอ้ อ๋อเฮ็ดคนตั้งไง
ถึงอันที่พี่น้องสุเจ้าครอบครัวสุเจ้าเนี่ยก็มีตั้งสุเจ้าก็ถ่ายได้เลยครับ
กำก็มาตั้งอะไรเนี่ย
เอออันนี้ก็มันเป็นที่ หมายความเขาเขาได้มาถึงมาตั้ง
อ่าตอนนี้เราก็มาถึง ไม้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปกราบไหว้ข้างในกันเนาะ คือเออรถมาสุ เมื่อก่อนมาเนี่ย จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างนะคะว่าเป็นยังไงเนาะในข้างในเต็ม ฮะ เออ ก็คือมาตอนนั้นอะคือ คือถนนหนทางก็ไม่ค่อยดีเนาะ แล้วก็ ยังแบบว่ายังไงยังไม่ได้สร้างอะไรเยอะขนาดนี้เนาะแต่ปัจจุบันเนี้ยสร้าง อะไรเยอะมากนะ เออไม่ต่ำกว่ายี่เกือบเกือบยี่สิบปีอะได้นะคะที่ใหม่มาวันนั้นอะ ตั้งแต่อายุเท่าไหร่อ้ออยู่เลย <laughs> สเตียสเตีย <laughs>
ไปไปได้ อ๋อกลับมาแบบมาเขากะก็ตั้งสองก็มาไวก็จับนะ
สติ
อ๋อมาเอาเอาไก
สติสติหยก สติก่อนโอเค <laughs> อ๋อข้างบนนี้นะคะก็จะเป็นพระธาตุเนาะที่ รวมๆกันทั้งหมดนะคะที่ว่าที่พระครูบาบุญชุ่มนะคะได้ไปสร้างนะคะสร้างบุญบารมีนะคะ แต่ละที่แต่ละที่เนาะ น่าจะมีที่อินเดียด้วยนะคะ นี่เยอะมากเลยนะคะที่พระครูบาบุญชุ่มนะท่านไปสร้างมานะคะสร้างพระธาตุสร้างวัดสร้างอะไรต่างๆเนาะ นะคะนี่ก็จะมีการเขียนไว้ด้วยนะว่ามีวัดไหนที่เมืองไหนเห็นบอกว่ามีที่ท่าเรือด้วยนะ ท่าเรือ ไม่รู้ว่าตรงไหน <laughs> ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะ <laughs> เวลาเราทำบุญก็เขาจะให้มาเนาะ นี่นะคะ ก็คืออายุท่านนะคะ ก็คือหก หกสิบปี วันที่ห้าเดือนหนึ่งนะคะ สองพันยี่สิบสี่นะ นี่คือปีนี้นะคะ ก็ทุกๆปีเนาะก็จะจัดกันอยู่แล้วนะคะ แต่ปีนี้อาจจะพิเศษหน่อยนะคะ ก็จะจัด หกวันนะคะ ถึงวันที่หกเลยเนาะ เห็นเขาบอกนะคะ สถานที่ก็กว้างมากเลยนะคะ อ่า วันที่สัง
สาม
วันที่สามอ่ะเนาะ วันที่สามคนเยอะนี่เนาะ นี่
ที่นี่มีนำกัน
ภาษาไทยด้วยนะคะ
ครับ
จะเนาะ อันนี้มันเพิ่งวันที่สองเองไง ก็เลยคนยังมาไม่เยอะ ก็ถึงวันที่สามที่สี่นั่นน่าจะคนเยอะ เพราะว่าคน
สี่ห้าหก
ทยอยทยอยเข้ามาเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะ
วันที่เจ็ดถึงว่าอันปีนี้อันเปิ้นจะเฮ็ดอันครัวจงกว่าคนเฮ็ดผักนั่นนะ
อืม ถึงวันวันที่เจ็ดนะ
เปิ้นสิมาหยาดน้ำเมตตาปันปีผู้ซุ่มผู้ซุ่มเลยนะคะ
ข้างหน้านี่เป็นอะไร โอ้ ข้างหน้านี้เป็นกองนะคะ กอง อันที่เป็น คือตันเจ้าอยู่ในมันนะกันเนาะ ที่ออกมาจากเมืองเกต เมืองเกตอะใช่ไหม จากเมืองเกตนะคะ ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นห้องหมาซะ
ฮะ
เป็นห้องหมาซะ
อันไหน
อันเนี้ยสดิงเนี่ย
ฮะ
เป็นห้องหมาซะเนี่ย
อันไหน
เนี่ยเนี่ย
รถหรอลัสรถหรือเปล่า
ไม่รู้อะภาษาไทย
ทางไทยก่อนลัสรถนี่
รัสลดเอียภาษาไทยรัสลดเอีย
ปฏิหลักร้อนใช่ไหม
จากเมือง เมืองแกดนะที่ออกจากถ้ำเมืองแกดแล้วนะคะ เขาก็มาไว้ที่เมืองพงหมดเลยเนาะ อ๋อ ไปดูนะคะ อืม อ๋อ นี่พี่น้องมาจากที่ไหนกันนะ ใส่ชุดสีดำนะคะ น่าจะ อ๋อ น่าจะมาบนดอยนะ เจียกนะ อันนี้เขาเจียกใช่ไหม <laughs> เขาเจียกใช่ไหม อ๋อที่ขาย เขาเจียกใช่ไหมหยิบเลย ค่ะตรงนี้ก็จะเห็นจุด แม่น้ำโขงนั่นเองเนาะ ข้างหน้านี้นะคะ ข้างหน้าเรามองไปก็จะเห็นฝั่งลาวที่เราเดินทางมาเมื่อกี้เราเห็นภูเขาเนี่ยไม่ใช่ฝั่งพม่านะเป็นฝั่งลาวเนาะ อ่า โอ้แม่น้ำโขงกว้างมากนะคะทางโน้นเป็นฝั่งลาวแล้วเนาะ เราเห็นนะคะ อ่าข้ามไปไม่ได้นะ อ่าเดินไปฝั่งโน้นก็ได้เนาะ แม่น้ำโขงนี่แห้งแล้วเนาะ เขามีเรือด้วยนะมีเรือนั่งไปตรงฝั่งประเทศลาวได้ด้วยนะ อืม อยากมาทำบุญล่ะคะสาธิไหนสาธิไหน สาธิสาธิสาธิสามกัมสาธิโอเค ไปดีๆละแม่ไปดีๆละสาธิสาธิ <laughs> สาธิสาธิ <laughs> หมุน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 อ่ะสติสติ สติไปสาไปสติเออสติ เริ่มเยอะนะคะคนเริ่มเยอะเรื่อยๆนะคะนี่ <laughs> แย่งของแย่งอะไรกันหรือเปล่าน้ำส้มหรือเปล่า <laughs> แย่งอะไรกันหรือ หมักย่าง ข้าวซอย น้ำส้มค่ะ มาแจกน้ำส้ม โอ้โหลองแจกน้ำส้มแล้วก็นมนะคะแย่งกันเลย <laughs> คุณมุกพกไว้ในเด้อ ผักนี้เยอะมากนะคะ ไอ้เอามาแบบตุนไว้หลายๆวันเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นผักอะไรก็ตุนไว้เยอะๆเลยนะคะ นี่ก็ช่วยกันทำอีกแล้วตลอดเลยนะคะ ทำหมดทำต่อทำหมดทำต่ออีกนะคะนี่ อ่าช่วยกันทำเนาะ ผักเยอะมากนะคะ ทางฝั่ง แม่สาย ทางฝั่งไทยนะคะก็มาทำบุญที่นี่กันเยอะมากเหมือนกันนะคะก็ข้ามมาทางนี้เนาะคือเห็นพี่นนท์บอกว่าที่ท่าขี้เหล็กเนี่ยรถเนี่ยที่เขาจอดรถแบบว่าเช่ารถอะไรแบบนี้เนาะเต็มหมดเลยนะคะเพราะว่าเขามางาน ที่นี่นะคะเมืองคงนี่เนาะ คือคลิปนี้นะคะก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวใหม่เชียงตุงด้วยนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมสาวใหม่เชียงตุงนะคะ เหนื่อย เดินขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะไปที่ไหนอะไรยังไงก็รอติดตามชม คลิป อี พี หน้านะคะ ไปค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่วันสัปีตั้งหอตั้ง